สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนางน้อยสาวลาวเด้อ
ตอนนี้
ดีก็สิพาพี่น้องขึ้นวัดภูยอดรวยวัดหนึ่งที่ว่าดังในอุบลราชธานีก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ
เป็นอีก
ตอนนี้ดีมาฮอดวัดภูยอดรวยแล้วเด้อพี่น้อง บ่อนจอดรถ รถมื้อนี้คือหลายแรง อยู่นี่เสียค่าฝากรถซาวบาทเด้อพี่น้อง หรือว่ายี่สิบบาท มื้อนี้อยู่วัดภูยอดรวยเขาเจ้าเฮ็ดพิธีบวงสรวงเนาะ หรือว่าเขามารำนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดวัดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่เสื้อแขนยาวเพราะว่ามันลมเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เสื้อตัวเก่า น้องมาฮอดวัดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราสิเข้าไปขึ้นไปวัดภูรวยพี่น้อง ภูยอดรวย ขายของหลายหลายพี่น้อง ลอตเตอรี่ก็มี ไก่เขย่า มาจักหน่อยเราจั่งสิมาซื้อ ไก่เขย่า คนขายของก็แบบหลายพี่น้องเอ้ย แบบมานี่บ่ต้องย้านหิวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มีทุกอย่างเลย มีทั้งข้าว มีทั้งก๋วยเตี๋ยว มีทุกอย่าง ส้มตำอิหยังก็มี และทุกคนดีมาพ้อตอนเขาบวงสรวง โชคดีเนาะ โชคดีได้ถามว่ามาเจอสิ่งนี้เนาะ เขาอยากงานบวงสรวง สะเพาะว่าคนหลาย เพราะว่ามีงานบวงสรวงพี่น้อง เขากำลังรำอยู่ ไผที่ว่าเคยมางานบวงสรวงอยู่ภูยอดรวยนี่พี่น้อง คือสิรู้ดีเนาะ คนก็หลายเป็นพิเศษเลย ทางหลังเขารำพี่น้อง รำถวาย น่าจะเป็นรำแก้บนบ่ ดีเลยเรามาถูกช่วงเขารำ คนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ทางเบื้องนะเขาสิขึ้นไปอันนั้น บ่อนที่ว่ารูปพญานาคหั้นเด้ งูหั้นเด้ สีดำหั้น รูปพญานาคดำหั้น แต่เราไปบ่ทันได้ฮอด เพราะว่าเขายังคารำอยู่ลัดหั้นเด้ เข้ามานี่ก็สิได้เก็บบรรยากาศอันนางรำเนาะพี่น้องเนาะ เขารำแก้บนหรือว่า เอ้ย รำ รำบวงสรวงนี่ล่ะพี่น้อง ดีก็ได้ถ่ายเอาเบิ่งคลิปนี่ล่ะ แต่ว่าดีขออนุญาตปิดเสียงเด้อ เพราะว่าเขาเจ้าหั้นรำหลายเพลงแรง เดี๋ยวสิย่างขึ้นไปเทิงพี่น้อง เอาไม้ค้ำหยังเนาะ สิขึ้นไปเทิง ว้าว นี่อยู่เทิงเด้อพี่น้อง เบื้องนี้เอารถขึ้นมาได้พี่น้อง เอารถขึ้นมาได้ ทางเทิงนี่สิเป็นแบบหนองน้ำพี่น้อง น้ำธรรมชาติเดะนี่ มีของเนาะยามเนาะ อู้ แสดงว่าย่างได้เบิดแถว
เขาต้องมองรถ เขาต้องนั่งรถเที่ยว
นี่ทางนี้สิเป็นหลังอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อุ๊ย ระวังเด้อจ้าย่างนี่ ระวังเด้อพี่น้อง <laughs> เกือบล้ม อ้า วิวดีขนาดพี่น้อง มาตอนนั้นดีบ่ได้ขึ้นมานี่เนาะ ว้า อันนี้น้องน้ำเขาว่ามีตลอดปีเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ห้ามผ่านเข้าไป นี่อยู่เทิงพี่น้อง นี่เขาเจ้ารำ เขาเจ้ารำอยู่ลุ่มนี่ เฮาอยู่เทิงนี่ นี่นาคดำพี่น้อง วิวบ่อนนี้แม่นมาถ่ายรูปนี่งามขนาดพี่น้อง
ชื่อน้ำนะครับและแจกชื่อนะครับบนนะครับ แจกน้ำด้วยนะครับซึ่งทางวัดเองนะครับยังขาดแคลนน้ำดื่มอยู่นะครับเป็นจำนวนมากๆนะครับก็สามารถนะครับ สามารถนะครับร่วมทำบุญกับทางวัดได้นะครับสำหรับนะครับญาติโยมที่จะร่วมทำบุญนะครับ เป็นเจ้าภาพถวายน้ำดื่มนะครับ ให้กับพระภิกษุสงฆ์นะครับ ที่วัดภูนะครับยอดรวยนะครับแพ็คละยี่สิบเก้าบาท แพ็คละ
ไอติม ไอติม ไอศครีม โอ้ ลูกชิ้นก็มี โอ้ ปิ้งปลาเป็นตาแซ่บว่ะ ลำแล้วเราก็มากินข้าว โอ้ ขายดีเว้ย ไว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  เอาห้าสิบบาทเนาะ เอาอันนี้ เขาใส่เขย่ายังวะ บาร์บีคิว บาร์บีคิวกับ
ได้เงินตัวอยู่น้ำตัวเดียว
โอ้นี่ดิ <laughs> ฮะนี่เป็นหยังฮะ
มันไม่มีสัญญาณนะคะ
เอาห้าสิบ ได้จักอัน นี่ ไก่เขย่า ไก่เขย่า อร่อยแซ่บถึงรส คนหลายอีหลีเนาะ มีนางรำไปล่ะ
ทอดบ่จ้าไก่ทอดไก่เขย่าค่ะ
อ่าห้าสิบบาทแต่บักหลาย <laughs> อืมแซ่บ
ไก่ทอดบ่จ้า ไก่ทอดไก่เขย่าค่ะ
จะมาขายทุกมื้อบ่
แมนแต่ว่าพรุ่งนี้หยุดนะคะ
อืม
เพราะว่าจะไปทำธุระ
แวะอุดหนุนได้เด้อ
ฝากมาน้ำเปล่าก็ได้
แวะอุดหนุนได้ไก่เขย่ามีทุกมื้ออยู่บ่ภูยอดรวยอืมอร่อยอร่อยได้ไก่เขย่าถุงหนึ่งพี่น้อง คนหลายแรงพิเศษอีกสำหรับคลิปนี้ก็สิปิดไปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเนาะ ติดตามแหน่เด้อว่าดีไปไสอีก คนหลายแบบ รถก็หลายหลายนะพี่น้องอืมบ๊ายบายจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ฝากพี่น้องติดกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ดีแหน่เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายจ้า